เรื่องราวที่สะเทือนใจ นิสิต สินธุไพรอดีต แกนนำนปช.ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพัทยา เรื่องราวนี้เป็นบทสรุปของคดีความยาวนานที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมืองเมื่อปีพุทธศักราช 2552 ที่พัทยา เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ดำเนินการส่งตัวนิสิต สินธุไพรอดีต แกนนำนปช.เข้าสู่เรือนจำพิเศษ พัทยาเพื่อรับโทษจำคุกเป็นเวลา 4 ปี โดยไม่มีการรอลงอาญาพร้อมทั้งถูกปรับเป็นเงิน 200 บาทตามคำพิพากษาของศาลฎีกา ย้อนกลับไปเมื่อปี 2552 เกิดเหตุการณ์สำคัญ เมื่อกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการ นปช.นำมวลชนคนเสื้อแดงเข้าร่วมการชุมนุมประท้วงที่โรงแรมรอยัลคลิฟบีชรีสอร์ท พัทยา ซึ่งเป็นสถานที่จัดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน คดีนี้เริ่มต้นจากการที่อัยการศาลจังหวัดพัทยาได้ยื่นฟ้องนายอริสมันต์ พงษ์เรืองรอง และพวกในข้อหาขัดขืนคำสั่ง เจ้าพนักงานที่ไม่ให้มีการชุมนุมเกินกว่า 10 คน และผิดพระราชบัญญัติจราจรพุทธศักราช 2522 และนี่คือจุดที่น่าสนใจ ศาลจังหวัดพัทยาได้มีคำพิพากษาศาลฎีกาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2562 ยืนตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น และศาลอุทธรณ์ ซึ่งตัดสินให้จำคุกแกนนำนปช.จำนวน 12 คนและออกหมายจับผู้ที่หลบหนี ต่อมาเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมนายนิสิต สินธุไพรอดีตสสจังหวัดร้อยเอ็ด และอดีตแกนนำนปช.ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยาที่หลบหนีคำพิพากษา หลังจากนั้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายนิสิต สินธุไพรส่งศาลจังหวัดพัทยาเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย สิ่งที่น่าสนใจ ศาลชั้นต้นได้ตัดสินให้นายนิสิตรับโทษจำคุก 4 ปีและปรับ 200 บาท ศาลอุทธรณ์ภาค 2 ได้พิพากษายืนตามคำตัดสินของศาลชั้นต้น และสุดท้ายศาลฎีกาได้พิพากษายืนในส่วนของนายนิสิต สินธุไพรจำเลยที่ 5 แต่เนื่องจากจำเลยที่ 5 ไม่มาศาลตามนัดศาลจังหวัดพัทยา จึงได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาลับหลังจำเลยที่ 5 เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2562 ศาลได้ออกหมายจับจำเลยที่ 5 เพื่อปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลฎีกาจากรายงานกระบวนพิจารณาฉบับลงวันที่ 31 ตุลาคม 2562 เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 จำเลยที่ 5 ได้เข้ามอบตัวตามหมายจับพร้อมทนายความและรับว่าเป็นจำเลยที่ 5 ในคดีนี้จริง ดังนั้นจึงได้มีการรับตัวไว้และแจ้งผลตามคำพิพากษาพร้อมออกหมายจำคุกซึ่งคดีถือเป็นที่สิ้นสุด ท้ายที่สุดนายนิสิตจำเลยที่ 5 ได้ถูกส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษ พัทยาตามคำพิพากษาของศาลฎีกา คำถามชวนคิด คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคำตัดสินในคดีนี้ คุณคิดว่าโทษที่ได้รับเหมาะสมหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย